สำหรับในปี 2568 นะผม ใครที่อยากจะเอาไอ้เจ้าแต้ม ทรูพอยต์ นะครับผม ไปแลกเป็นเงิน ถามว่าทำได้เหมือนปีที่แล้วไหม เดี๋ยวคลิปนี้มีคำตอบมานะผม เพื่อนๆเปิดเข้าไปที่แอป True ID แบบนี้ครับผม เพื่อนๆก็จะไม่เห็นส่วนที่เรียกว่า True Point แลกเงินแล้วครับผมนี่ แต่ก่อนมันอยู่แถบตรงนี้ครับผมนี่ตรงไฮไลท์นะ เพื่อนๆลองเลื่อนดูครับเพื่อนๆเห็นได้ว่า ตอนนี้นะผมมันไม่มีคำว่า True Point แลกเงินแล้วนั่นเอง ที่มันไม่มีก็เพราะว่าตอนนี้ True Point ไม่สามารถเอามาแลกเป็นเงินได้แล้วนั่นเองครับผม แล้วถามว่าไอ้พวกตระกูล True แลกเป็นเงินยังได้อยู่ไหมก็ต้องบอกให้ผมว่าตอนนี้ยังมีส่วนหนึ่งที่แลกเป็นเงินได้นั่นก็คือ True Money Coin นั่นเองครับผมไอ้เจ้า True Point อ่ะตอนนี้มันแลกเป็นเงินไม่ได้อะแต่ว่า True Money Coin แลกเป็นเงินได้นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวก็กดไปที่แอป True Money ครับผมนี่ จากนั้นนะผมนี่เพื่อนๆเห็นตรงนี้เปิดคำว่า True Money Coin นี่ครับเพื่อนๆเห็นปะกดเข้าไปครับนี่เห็นปะตอนนี้ผมมี 279เนี่ยครับผมแล้วผมเลื่อนไปข้างล่างเพื่อนๆเห็นปะเอ่ยนี่ ตรงนี้นะผมนี่ตรงนี้นะ มันก็สามารถเอาไอ้เจ้า True Money Coin แลกเป็นเงินได้แทนนั่นเองครับผม ดังนั้นใครที่มี True Point อยู่ก็อาจจะต้องแลกเป็นบริการอย่างอื่นแทนไม่สามารถแลกเป็นเงินแล้วนั่นเองครับผม แต่ว่า True Money Coin แลกเป็นเงินได้ตามนี้นั่นเองครับผมก็ลองดูกันสำหรับคลิปนี้ใครเห็นว่าเป็นประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ไปครับ ปิ้วปิ้ว